หรือนี่จะเป็นการเริ่มของการ REPEG นะครับ เราเห็นว่า USDC เริ่มมีการขยับและกระแดก ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เนี่ย เป็นสัญญาณเหมือนกันนะครับว่ามันถึงเวลาหรือใกล้เวลาแล้วหรือยัง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน มูลไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ Luna หรือ Terra นะครับ ก็ ช่วงนี้เงียบๆนะครับ แล้ว Luna Terra ก็มีการ ทำราคาแบบสบกระตุกหลายครั้ง ทั้ง USDC ทั้ง Luna Classic นะครับ ในยามที่ ตัวอื่นลงมันก็ลงมาก แต่พอเวลาตัวอื่นขึ้นมานิดหน่อยทำทรง มันดันขึ้น แบบอย่างมากเลยนะครับ พุ่งอย่างแรง ฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ Terraform Labs นะครับ ได้โอนโทเค็นที่ชื่อว่า Convex Finance หรือ CVX นะครับ มูลค่านับล้านในกระเป๋าเงินอื่น นะครับ แทน Bitcoin เนาะ เพราะว่า ทางอัยการเกาหลีใต้ ชอบ เขาเรียกว่า จับความเคลื่อนไหวของกระเป๋าของ Terraform Labs และ Do Kwon นั่นแหละ นะครับ โดยใช้ Bitcoin ชอบมากนะครับ เราก็ไปขัดขวางตอน Do Kwon เนี่ยจะโอนให้ Terraform Labs นะครับ หรือ ทาง Luna Foundation กาดทุกที ฉะนั้นการโอนเกิดขึ้นหลังจากไม่มีการใช้งานเป็นเวลา 277 วันนะครับ หลังจากวิกฤตของ Terra นั่นเอง นะครับทำให้ เงินที่ลงทุนไปเนี่ยเสียไปประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ฉะนั้น Terra และ Terra Classic นะครับ มีทีมพัฒนาและชุมชนเนี่ย ก็แยกออกจากกันโดยเน้นวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนั่นเอง นะครับ ทาง ทีมพัฒนาเขาก็พยายามที่จะทำให้โปรเจกต์ออกมาดี แต่ชุมชนเขาอยากได้ราคา นะครับ ก็เข้าใจอยู่แหละนะครับ ซึ่งเหรียญ Convex ตัวนี้ CRV นะครับ มีมูลค่าประมาณ 26.5 ดอลลาร์นะครับ และก็ เราก็เห็นว่าเขามีการโอนนะไปอย่าง Terraform Labs นะครับ ซึ่ง Terraform Labs เราก็รู้แล้วว่าคนที่ก่อตั้งอ่ะคือคุณเดนิเอลชินกับโดคอน ฉะนั้นนะครับเขาก็เลยมีการวิเคราะห์ออกมานะครับว่าไอ้ยอดการโอนทั้งหมดเนี่ย นะครับ ประมาณ 8.7 ล้านดอลลาร์นะครับ หรือจำนวน CRV ประมาณ 1.8 ล้านโทเค็นเนี่ยมีการโอนออกมา เขาก็เลยมีการวิเคราะห์ว่าน่าจะเอาไปพัฒนาโปรเจกต์พวก DApp อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูด้วยกันนะเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะตอนนี้ไอเหรียญโทเค็นตัวนี้ไม่ใช่ Bitcoin และโทเค็นตัวนี้นะครับ มันมาจาก เขาเรียกว่าองค์กรเอกชนละกัน ซึ่งต่างกับ Bitcoin เนาะ นะครับ เพราะว่า Bitcoin ตอนนี้ภาครัฐสามารถดูได้ นะครับ แล้วก็ที่มาของเหรียญอะไรพวกนี้ ผมเชื่อว่าทาง Terraform Labs เขาเลยเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับ คือต้องใช้เหรียญอื่นที่ทางรัฐบาลเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าไป ควบคุมได้ทันที นะครับ ซึ่ง ไอตัว Bitcoin เนี่ย นะครับ รัฐบาลเนี่ยจริงๆก็ควบคุมไม่ได้หรอกนะครับ แต่มันมีกระดานไง นะครับ แต่เหรียญตัวนี้นะครับ มันไม่มีกระดาน มันไม่ต้องใช้กระดาน ซึ่งผมคาดว่าการโอนครั้งนี้นะครับ น่าจะมาจาก DApp นะครับ ก็ เพื่อจะทำโปรเจกต์พวก DApp โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของ การ REPEG ด้วย นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าทาง Luna หรือ Terra จะเอายังไงต่อ นะครับ ช่วงนี้ข่าวยิ่งเงียบยิ่งสนุก ผมบอกประมาณนี้นะครับ เงียบๆมาอย่างเงี้ยนะครับ บางที ราคาอยู่ดีอาจจะไปไกลเลยก็ได้ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเรามี Luna Classic นะครับ เราก็ย้ำนะครับว่า เรามีหลายกลุ่ม นะครับ มีทั้งกลุ่ม Luna มีทั้งกลุ่มรวม นะครับ หลายคน ชอบมาแซะนะครับ บอกว่าผมไม่ประชาธิปไตย นะครับ เอาแต่ความคิดของตัวเอง คุณไปเข้าให้ถูกกลุ่ม นะครับ บางกลุ่มน่ะที่เป็นกลุ่มรวมอ่ะ ผมปล่อยเลยนะครับ ใครจะว่าเหรียญอะไรนะครับ ไม่ชอบเหรียญไหน ผมไม่ได้ว่าเลย นะครับ แล้วผมไม่โต้ตอบด้วย นะครับ แต่บางคนชอบไปเกรียน นะ คือ รู้ว่าเป็นเหรียญกลุ่มนี้ คนเข้าไปก็อยากจะติดตามข่าวสารของ Luna หรือ Terra นะครับ ก็เข้าไปเกรียน นะครับ อย่างเช่นกลุ่ม GRV ด้วยนะครับ หลายท่านก็ไม่ได้ชอบแล้วก็เข้าไป ในกลุ่ม GRV แล้วก็ไปเกรียนใส่กลุ่ม เข้าให้ถูกกลุ่มด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องของกลุ่มมันก็มีกฎอยู่ นะ ก็คือว่าเรา ช่องเราเป็นสายนั้นอยู่แล้วนะครับ เป็นสายอนุรักษ์เหรียญ นะครับ มันก็มีช่องสำหรับสายอนุรักษ์เหรียญ ช่องโดยรวมนะครับ มีช่องรวม คุณก็สามารถเข้าไปคุยได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณโดนใครตอบโต้มานะครับแล้วก็ มีคนมา request นะบอกให้เอาจะออกจากกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องเอาออกนะครับ ฉะนั้น จะเข้าไปคุย topic อะไร ไปให้ถูกกลุ่มนะครับ มีเหรียญมีมกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ผมทำขึ้นมานะครับแล้วก็มีคนเข้ามา แซะนะ บอกไอ้เนี่ยเหรียญมีมนะครับ คุณไม่ต้องถือหรอก นะครับถือเหรียญนู้นเหรียญนี้แทน นะครับ อันเนี้ยก็เป็นกิริยาที่ไม่ได้เหมาะเท่าไหร่เนาะ นะครับผมก็ไม่จะไม่พูดนะครับแต่ว่า ผมก็ยังยืนยันอยู่ว่า เหรียญมีมก็คือเหรียญมีม นะครับคุณหาจังหวะเอง แต่ถ้าเป็น เหรียญบิตคอยน์ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคุณมั่นใจจะเล่นเล่นไปเถอะยังไงมันก็ขึ้นนะครับเพราะมันมีตัวแปรหลายอย่างที่ มันไม่มีใครสามารถที่จะคุมราคาได้ 100% นะครับแล้วพอเวลามันขึ้นมันขึ้นก่อน เหรียญใหญ่อะนะครับฉะนั้นผมก็เลยบอกกับคุณไว้อย่างเงี้ยนะครับว่าเข้าไปให้ถูกกลุ่มด้วยใต้คลิปนี้ นะครับ อย่าเข้าไปกลุ่มมั่วเข้าไปกลุ่มลูน่าแล้วไปด่าลูน่าอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ผมก็ต้องเอาออกนะครับ ไม่ได้ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างนะ กลุ่มมันก็มีกฎนะครับไม่ใช่ว่าจะทำอะไรอันนั้นอ่ะคุณเข้าไปในกลุ่มไอ้ Coin New Moon นะก็ได้นะครับกลุ่มรวมๆอ่ะบางคนก็ยังด่าลูน่าอยู่เลยนะในกลุ่มนั้นผมก็ไม่ได้จับต้องไม่ได้สาปส่งไม่ได้เขาเอาเขาออกอะไรเพราะมันเป็นกลุ่มรวม นะครับแต่ถ้าไปในกลุ่มเหรียญแต่ละเหรียญน่ะ แล้วคุณไปแสดงพฤติกรรมอย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า กลุ่มมันก็ต้องอยู่ให้ถูกกลุ่ม นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่สร้างปัญหามากๆผมก็ต้องเอาออกจริงๆ นะครับ ก็เรื่องของการแสดงความคิดเห็นผมก็เข้าใจนะครับบางคนก็ไม่ได้ชอบลูน่า คลาสสิกเท่าไหร่นะครับแต่ เราเชียร์เราชอบ ก็อย่างนั้นนะครับแล้วก็ชอบมีคนมาแซะว่า ถือเยอะนะสิ ก็เป็นปกติครับเพราะว่า เหรียญนะครับมันมีความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับหลายเรื่อง บางที คุณตั้งใจจะโชว์ว่าคุณมีความสามารถมีอะไรพวกนี้นะครับแล้ว บางอย่างมันก็ไม่ได้ถูก นะครับ บางคนเขาก็มาซิกกับผมข้างหลังอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปแหละนะครับก็เข้าไปให้ถูกกลุ่มละกัน นะครับ กลุ่มไหนที่สามารถเปิดโอเพ่นคุยได้คุย ผมบอกประมาณนั้นกลุ่มไหนที่ เป็นกลุ่มเฉพาะเหรียญคนชอบเหรียญ นะครับ ก็ เข้าไปคุย ได้นะครับ ทั้งผลดีผลเสียแต่ก็ไม่ใช่เข้าไปด่า นะครับ โอเคไหมข้อมูลโดยทั่วไปเป็นอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง แล้วเราก็หวังว่า Cryptocurrency จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Bitget นะครับ ก็มีการแข่งขันรางวัลในการเทรดนะครับสำหรับฟิวเจอร์โดยเฉพาะ ซึ่งรางวัลจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน 1 คือ Event นะครับ ต้องทำตามเงื่อนไขของเขา ซึ่งรางวัลเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดประมาณ 3 อีเวนต์นั่นแหละนะครับ ส่วนที่2นะครับคือการ แชร์นะครับ สิทธิผลประโยชน์ในการแชร์ ถ้าเกิดให้เพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาสมัครตาม ID ของคุณได้ คุณก็จะได้รับแต้มหรือรางวัลในการเพิ่มขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้เงินที่ชิงรางวัลสูงสุดถึง 60,000 USDT เลยตามพูลนะครับ แล้วตามเงื่อนไขของเขา ฉะนั้นกระดาน Bitget ตอนนี้ใส่เต็มที่สำหรับใครที่เล่นสายฟิวเจอร์